สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff two hand นะครับผมครับวันนี้มารีวิว Walrus Audio นะครับผมก็แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมเรียกว่าตามงานเขามาเนี่ยตลอดนะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสลองนะครับผมกับก้อนนี้ก็เป็น Distortion นะครับผมเป็นซีรีส์ Fundamental นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ราคาประหยัดของ Walrus Audio นะครับผมเพราะแต่ละก้อนของถ้าไม่ใช่ซีรีส์เนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างจะ หลายพันอยู่นะครับผมว่าดีมากนะครับผมที่มี เอฟเฟกที่เป็นแบรนด์ที่ดีเนี่ยเราก็ทำราคาสำหรับสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากจะรู้จัก Walrus Audio นะครับผมผมว่าตรงนี้ดีมากครับผมครับก้อนนี้อย่างที่บอกนะครับเป็น Distortion นะครับผมครับเป็นอย่างที่บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับผมถ้าไม่ใช่ซีรีส์เนี้ยไม่ใช่ซีรีส์ Fundamental เนี่ยก็แต่ละก้อนของเขาเนี่ยมันจะเป็นงานกราฟิกนะครับผมซึ่งสวยงามมากครับแต่ละก้อนครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู กล่องก่อนนะครับผมครับอันนี้นะครับผมเป็นซีรีส์ซีรีส์ Fundamental นะครับผมก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับผมแล้วก็จะมี โลโก้ของ Walrus Audio นะครับผมแค่เห็นโลโก้ผมก็ชอบแล้วนะครับผมครับโอเคครับแกะดูภายในนะครับผม อาจจะมีตัวเอฟเฟกต์นะครับผม แล้วก็คู่มือไม่มีให้นะครับผมเป็น ถ้าจะไปจะหาดูคู่มือเนี่ยก็คือต้อง เรียกว่าต้องไปดูใน Official ของเขานะครับผมอันนี้จะมีเป็นแบบเป็นคู่มือเล็กๆแล้วกันอันนี้น่าจะเป็นคู่มือเล็กๆนะครับผมก็คือจะบอกเขาใช้คำว่าโปรแกรมนะครับผมโปรแกรมของ Distortion ก้อนนี้เนี่ยมีอยู่สามโทนนะครับผมสติกเกอร์ให้นะครับผม Hey I love you ครับผมส่วนในตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผมจะมีตัวเอฟเฟกต์นะครับผม ครับความพิเศษของ อ่า Distortion ก้อนนี้นะครับผมอยู่ที่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมผมเข้าใจว่ามันสามารถเลือก แหล่งกำเนิดเสียงแตกได้นะครับว่าจะเป็นซิลิคอนหรือว่าเป็น แอล อี ดี นะครับผมเป็นไดโอดนะครับผมถ้าพูดอีกอย่างก็คือเป็นไดโอดกับซิลิคอนนะครับผมสามารถเลือกได้โดยที่ selector ตรงนี้มันจะมี Dark มี S เอส ไอ นะครับผมแล้วก็ แอล อี ดี เนี่ย Dark กับ เอส ไอ เนี่ยตรงเนี้ยสอง select แรกเนี่ย มันจะเป็นซิลิคอนนะครับผมส่วนอันสุดท้ายเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นไดโอดซึ่งนั่นหมายความว่า โทนเสียงเนี่ย เราสามารถได้เราจะได้ทั้งชนิดซิลิคอนแล้วก็ไดโอดเลยนะครับผมซึ่งโทนเสียงของ ไดโอดเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบอยู่แล้วมันเป็น crunchy tone นะครับผมจะ warm หน่อยมันจะจะเสียงแตกแบบอุ่นๆครับผมเดี๋ยวลองมาดูทั้ง dark แล้วก็ซิลิคอนนะครับผมในหมดในก้อนนี้นะครับผมผมว่าก้อนนี้โอเคเลยครับคุ้มเลยได้ ได้โหมดตรงนี้มาก็โอเคมากๆแล้วครับผมหน้าตาก็ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมถือว่าสวยเลยนะครับผม Housing นะครับผมเป็นอลูมิเนียมแล้วก็พ่นพ่นสีดำนะครับผมดำด้านครับผม สีดำตรงเนี้ยมันไม่ได้มีความเรียบนะครับผมมันจะเหมือนเป็นงานระเบิดระเบิดสีเล็กๆนะครับผมส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นก้านสไลด์เขาไม่ใช้ volume นะเขาใช้เป็นก้านสไลด์เลยก็มี gain มีโทนมี volume นะครับผมแล้วเวลาเราเลื่อนมาตรงกลางเนี่ยมันจะมันจะรู้สึกว่ามันติดตรงกลางเนี่ยครับผมตรง center นั่นหมายความว่าเราอยู่ในที่มืดเนี่ยเวลาเราเลื่อนเนี่ยเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าตรงนี้คือตรงกลางนะ โอเคครับผมงาน housing ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับผมสวยก็จะมีเขียนชื่อยี่ห้อไว้นะครับผมเป็น Walrus Audio อ่า Fundamental Distortion นะครับผมครับผมก่อนที่เราจะมาลองเสียงนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ดูราคามือหนึ่งกันก่อนนะครับผมที่ตัวแทนจำหน่ายบ้านเราเนี่ยก็ ซี ที ก็มาขายนะครับผมครับราคามือหนึ่งอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผม จะเห็นว่าราคา ไม่ได้สูงมากนะครับผมถ้าเทียบในกับในในแบรนด์นี้นะครับผมจริงๆ Walrus เนี่ย คนที่ใช้อยู่เนี่ยจะรู้เลยคนที่เล่นเอฟเฟกเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นค่ายที่มีราคาสูงนะครับผมแต่อย่างที่บอกเลยว่าซีรีส์เนี่ยทำออกมาราคาไม่ได้แรงมากนะครับ สามพันเก้าร้อย ถือว่าโอเคอยู่ครับผม โทนเสียงดีมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ อ่า โหมดที่เขาให้มาก่อนนะครับผมเรามันมี dark นะครับผมมี silicon นะครับผมแล้วก็ แอล อี ดี นะครับผมตรง dark เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ clip clip สัญญาณพวก พวกย่านแหลมออกนะครับผม อย่างที่บอกนะครับเราจะดูที่โหมดต่างๆตรงนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ dark นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ซิลิคอนนะครับผมโหมดตรงกลาง ซิลิคอนนี้จะมีความคมชัดของเนื้อเสียงขึ้นนะครับผม ครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผมเป็นเป็นไดโอดนะครับผม ตรงไดโอดเนี่ยเขาบอกว่าตามคู่มือเขาบอกว่าต้องลดเลเวลลงมานะครับผมเนื่องจากเขาบอกว่าเป็น ไดโอด แอล อี ดี เนี่ยมันให้มันสัญญาณมันจะแรงหน่อย เห็นไหมครับผมค่อนข้างจะแรง เป็น crunchy tone นะครับผมสำหรับอ่า แอล อี ดี นะครับผม เรียกว่าก้อนนี้นี่ ไม่แปลกนะครับที่มีฝรั่งเขารีวิวแล้วเขาบอกว่ามันเป็น my my favorite ของเขาอีกก้อนหนึ่งนะครับผมจริงๆก็จะจะเรียกว่าเป็น my my favorite ของผมอีกก้อนหนึ่งด้วยนะครับผมมาลองก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆครับผม โอเคครับผม crunchy tone เนี่ยตรงนี้ผมว่าทำออกมาได้ดีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมาได้จับได้ลองเล่นเองเนี่ย เอฟเฟกในกลุ่มแพงๆเนี่ยผม มันจะมีความพิเศษ อย่างที่เวลาเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกได้นะครับว่าผมว่ามันเข้าถึงถึงเสียงเร็วอ่ะผมอธิบายไม่ถูกนะครับมันจะเรียกว่าเป็นค่า attack หรือ compress ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่เวลาเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเล่นปุ๊บแล้วมันออกเลยเสียงนะครับผมแล้วก็เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างสะอาดนะครับผม ครับก็ โน้ตเนี่ยค่อนข้างชัดเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูไล่ดูพวก ถุงกลางเอ่อ พารามิเตอร์ที่เขาให้มานะครับจะมี gain มีโทนแล้วก็มี volume นะครับโดยที่ volume เนี่ยผมจะปรับไปเรื่อยๆแล้วแต่ ชนิดของโหมดนะครับผมเพราะว่าโหมดเนี่ยมีผลกับเสียงดังเบาเยอะนะครับก็ต้องใช้ volume คุมหน่อย ครับผมส่วนโทนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูนะครับว่าก้อนเนี้ย มันมันเป็น bright tone หรือ warm tone นะครับผมอ่ะเราเริ่มที่อ่ะ โหมด แอล อี ดี นี้แล้วกันนะครับเป็นไดโอดแล้วกันผมจะเริ่มที่โทน range ของโทนก็ถือว่าทำออกมาได้กว้างนะครับ ใช้ได้ครับผม แล้วก็อ่ะ gain นะครับผม เริ่มจาก bridge จริงๆผมลองแล้วล่ะก้อนเนี้ย gain ของก้อนเนี้ยนะครับผม distortion หลายก้อนนะครับ เวลาเรา ลด gain เนี่ย เสียงมันจะเป็นยังเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น distortion อยู่นะครับ ก็คือมันจะมีเสียงแหลมเสียงมันจะกรอบๆครับผม แต่ว่า distortion ก้อนเนี้ยผมลองแล้วผมว่ามันเวลาเราลด distortion เนี่ย มันสามารถที่จะเอาไปใช้เป็น overdrive ได้นะครับผม เนื่องจากโทนมันเนี่ยมันเป็น peak มันเป็น crunchy ไอ้ crunchy นะครับผมมันเป็น ย่านกลางแหลมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เวลาเราลดเลเวลลงมาเนี่ย มันก็เนื้อเสียงเนี่ยมันก็จะเป็นไปชนย่านกับ ย่าน overdrive นะครับ ก็ผมว่ามันใช้เป็น overdrive ได้อยู่ ครับค่อยๆเล่น gain มานะครับผม เที่ยงนะครับผม อัดสุดนะครับผม เดี๋ยวที่ผมจะใช้พิกอัพตัว bridge ด้วยนะครับผม อ่าผมจะลองเปลี่ยนโหมดเล่นดูนะครับ ครับก็เป็นเอฟเฟคที่เล่นสนุกก้อนหนึ่งเลยนะครับผมก็ gain เนี่ยผมว่าทำออกมาเนี่ย ไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมผมว่ากำลังดีนะครับผมถ้าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ gain เยอะอยู่แล้วเนี่ยผมว่าก้อนนี้เนี่ย gain อยู่ในระดับที่ผมชอบแล้วกันครับผมถือว่าโอเคเลยครับผมทั้งโทนเสียง gain แล้วก็ ค่าโหมดที่เขาให้มานะครับที่สลับใช้ระหว่างซิลิคอนกับไดโอดตรงนี้ถือว่าเป็นไม้ตายเลยนะครับของ Fundamental Distortion ก้อนนี้นะครับผมตรงนี้ หลายคนทวินหาเลยนะครับว่าเอออยากให้มันมี เอฟเฟกที่สลับได้ระหว่างซิลิคอนกับไดโอดครับนี่ก็มีก้อนนี้แหละครับที่ตอบโจทย์นะครับผมข้อดีนะครับผมของ Distortion ก้อนนี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมว่าก็คือความกว้างของ การใช้งานนะครับผมเราสามารถ เลือกย่านได้นะครับผมเลือกย่านแบบ distortion คมๆก็คือเลือกใช้ซิลิคอนนะครับหรือว่าชอบ crunchy tone นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นไดโอดเอาโดยที่เลือกที่โหมดตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเขาไปเล่นกับ แหล่งกำเนิดเสียงของเสียงแตกเลยนะครับมันไม่ได้เป็นการ ปรับโทนแก้ไขโทนนะครับ มันไปเขาไปเรียกว่าไปเล่นตั้งแต่ต้นตอเลยตรง นั่นมันทำให้เวลาเสียงที่ออกมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นการ compress ให้ให้เกิดเป็น crunchy tone แต่ว่าตัวเองเป็นซิลิคอนไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเลยข้างในเลยเริ่มจากแหล่งกำเนิดขึ้นมาเลยตรงเนี้ยทำให้โทนเสียงค่อนข้างจะชัดนะครับว่าเราจะเป็น crunchy หรือจะเป็นซิลิคอนครับผมซิลิคอนเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่าเสียงก็จะเป็นเป็น distortion เสียงแบบคมๆครับผมคิดถึง ดี เอส วัน อย่างเงี้ยนะครับผมก็คือนั่นนะครับผมจะเป็นโทนซิลิคอนนะครับผมครับแล้วก็ crunchy เนี่ยจะเป็นเป็นไดโอดละเป็นไดโอดเปล่งแสงชนิดอ่า เป็นไดโอดชนิดเปล่งแสงนะครับ ก็เอามาเป็นต้นแหล่งกำเนิดของเสียงแตกครับผมตรงเนี้ย ก็มันจะเป็นโทนเสียงแบบ กลางเป็น warm tone นะครับผมถ้า ถ้าเพื่อนๆชอบ Marshall ก็เนี่ยแหละครับผมเป็น Pixie Crunchy เนี่ยครับผมที่เขาเล่นกันนะครับผมก้อนนี้ผมว่า ข้อดีอีกอย่างก็คือราคาไม่แรงกับได้ ฟังก์ชันที่น่าใช้ก้อนนี้สำหรับผมนี่ผ่านเลย แล้วก็ อย่างที่ที่เขาพูดพูดกันเลยว่าก้อนเนี้ยมันมันเจ๋งจริงเนี่ยเรียกว่าผมก็เก็บเข้า My Favorite ของผมอีกหนึ่งก้อนเลยอ่ะก้อนเนี้ยใช้ได้จริงๆครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ